สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปรีวิวของโชว์รูมรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้นะครับ ผมก็อันจากร้านรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้ครับ กลับมาเจอกับคุณลูกค้าทุกท่านอีกหนึ่งคลิป คลิปนี้ขอเป็นทางการนิดนึงนะครับ แล้วก็มีพี่ท่านหนึ่งที่เขาเป็น เอฟ ซี นะ แล้วก็เขากำลังจะมีแผนที่จะออกรถหัวเดี่ยวสักคันหนึ่งอยากได้แบบละเอียดเลยเดี๋ยวอันจัดให้นะครับ คราวนี้เนี่ยตัวนี้ทำไมอันถึงต้องรีบเอามาก่อนในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมมีเหตุผลครับ เพราะอันต้องการปล่อยให้เร็วที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ ไม่ใช่ว่ารถไม่ดี ไม่ใช่ว่ากลัวขายไม่ได้ แต่รถแม่งน่าซื้อมากที่สุด ตัวนี้ครับ สองจุดสี่ Entry ปี ยี่สิบสอง ไมล์ แปดพัน โล ไม่เกินหมื่น เพลาลอยนะ พี่ๆครับ ตัวนี้ไม่เกินหมื่นโล สองจุดสี่ ถ้าเกิดยังเพลาเดิมนู่นนั่นนี่อะไรพวกนี้ยังว่าไปอย่างหนึ่งอ่ะไม่รู้ว่าที่อื่นมีหรือเปล่า แต่เขาคงไม่มีเครดิตเยอะเท่ากับที่ร้านเราแน่นอน ไม่ได้ขิงหรือว่าพูดอวยจนเกินตัวนะฮะ แต่นี่คือเรื่องจริง เราเจอกันได้ เราพบกันได้ เราซื้อแพงได้ แต่เราไม่ได้ขายแพง เราแค่ต้องการให้มีสินค้าเพื่อเป็นแรงดึงดูดให้สำหรับคุณผู้ชมหรือคุณลูกค้าท่านอื่นได้เข้ามาเห็นในคลิปนี้มันอาจจะไม่ได้มีคนดูเยอะหรอกครับ หรืออาจจะไม่ได้มีคนดูน้อย หรืออาจจะไม่ได้มีคนสนใจ หรืออาจจะมีคนสนใจ แต่มีไว้ตรงนี้ภาคภูมิใจมากกว่าไม่มี เพราะนั้นครับนี่คืออีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่ต้องการเพลาลอย สองจุดสี่ น้อยใจไหมถ้าเกิดเป็นตัวเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ไม่น้อยใจเลยครับ รถแม่งโคตรใหม่ขนาดนี้ ประหยัดกว่าออกห้างป้ายแดงเยอะ และไม่ใช่เยอะธรรมดาเยอะมากนะครับ ก็อย่างที่ได้มีการบอกไปว่าต้องการเป็นทางการนิดนึง เพราะว่ามีพี่ท่านหนึ่งเขาอยากได้แบบละเอียด เดี๋ยวจัดให้นะครับ ตัวนี้ปี ยี่สิบสอง ไมล์ แปดพัน โล อันดับแรกนั่นคือ warranty ศูนย์ warranty ศูนย์ ห้าปี หนึ่งแสนโล อันนี้คือ warranty ศูนย์นะฮะ สอง warranty ล้าน รับประกันเครื่องเกียร์ หก เดือน หนึ่งหมื่น กิโลเหมือนเดิม และก็รถยกช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้นานอีก หนึ่ง ปีเหมือนเดิมนะครับ รถเป็นตัวสีเทาดำเมทัลลิก ออกห้างป้ายแดงเพิ่มตัง เจ็ดพัน บาท ตัวนี้ป้ายแดงราคาประมาณ ห้าแสน กลางๆ คือ อ่า ไม่เกิน ห้าแสนแปด สำหรับป้ายแดงนะ ปี ยี่สิบสอง เท่ากับว่าตัวนี้อายุรถอายุแค่ปีเดียว ถูกต้องไหมครับ นี่คือทั้งหมด ถ้าเกิดเราลองเปรียบเทียบเป็นในเรื่องของตัวไซส์ หรือว่าอาจจะเป็นในเรื่องของเม็ดเงิน ตรงนี้คือทั้งหมด นะครับ นั่นคือรายละเอียดของการดูป้ายแดงและเป็นตัวมือสอง นี่คือจะเป็นการ วี เอส กันแบบโดยตรง แต่คราวนี้เราจะเอาเฉพาะตรงจุดที่รถมันอยู่กับปัจจุบันที่นี่นะครับ ด้านหน้าก็ไม่มีอะไรมาก Entry เหมือนเดิมนะฮะ เรามาดูตัวเครื่องยนต์กันดีกว่า ต้องบอกว่าสภาพเนี่ยคือแบบกริบมากนะครับ เดี๋ยวเพลาลอยเดี๋ยวจะอธิบายตรงนี้ให้ฟังอีกทีหนึ่งตัวนี้เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตร ในรหัส สอง จี ดี สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม ซีซี ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าแรงบิดสูงสุด สามร้อยสี่สิบสาม นิวตันเมตร ในกี่พันลงกี่พันรอบตรงนั้นเราดูกันได้ตามเว็บไซต์ทั่วไป แต่หลักๆเราแรงม้ากับตัวแรงบิดตั้งต้นเป็นเรือธงหลักไว้ก่อนนะฮะแผ่นเพจระบุไว้ชัดเจนนะครับ เจ ยู แอล July สองสิบสอง ก็คือเป็นตัวปี สองพันยี่สิบสอง แผ่นเพจมีแต่สติกเกอร์มอกไม่มี เพราะว่ามันจะย้ายมาอยู่ทางด้านขวามือหรือว่าฝั่งประตูของคนขับเรียบร้อย ขออนุญาตสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ฟังเสียงเครื่องกันนิดนึงครับ เพราะว่าเราจะได้เช็คตัวกำลังอัดไปในตัวด้วย เน้นนะครับว่าไมล์ แปดพันห้าร้อย โล และไมล์แท้เช็คศูนย์ได้ สมเหตุสมผลไหมฮะกับตัวรถปี ยี่สิบสอง หลายคนกังวลนะครับว่าเฮ้ยไมล์จริงหรือเปล่า หรือว่าไมล์กอหรือเปล่า เอาเครดิตแต่ก่อนหน้านี้มายืนยันกับคันนี้สามารถทำได้ หรือไม่งั้นเอาไปตรวจสอบประวัติเช็คศูนย์ได้ ถ้าเกิดกอไมล์มาให้เงินกลับบ้าน สองแสน บาท นี่คือแบบตรงๆ แมนๆ ลูกผู้ชายพอนะครับ คราวนี้เนี่ยเราจะดูอะไรล่ะ พอเวลาเราสตาร์ทเครื่องยนต์แล้ว ดูกำลังอัดครับ อันจะมีการบอกกำลังอัดรายละเอียดอะไรพวกนี้อันจะมีการบอกค่อนข้างที่จะบ่อยนะฮะ ดึงก้านวัดน้ำมันขึ้นมา ดึงออกมาเลยก็ได้ครับ บางทีอันก็โดนว่านะ ถามว่าโดนว่าจากตรงไหน เพราะว่าไม่ได้ดึงตัวก้านวัดน้ำมันออกมา หลายคนเขาก็อาจจะมองเห็นไม่ชัดนะครับ ถ้าเกิดกำลังอัดเสีย หรือว่าตัวกำลังอัดมีปัญหา มันจะมีเป็นตัวเศษน้ำมัน หรือว่าไอน้ำมันกระเด็นไหลย้อนขึ้นมาจากตัวรูก้านวัดน้ำมัน มันจะเสียเยอะเสียน้อย มันจะมีอาการแสดงบ่งบอกอย่างชัดเจน ออกมาจากตัวรูก้านวัดน้ำมัน น้ำมันเครื่องมีนะครับ แต่ไม่ใส เพราะว่ายังไม่ได้มีการเปลี่ยนใหม่ เดี๋ยวตรงนี้ต้องมีการเปลี่ยนใหม่นะฮะ แต่ไม่ได้แบบเป็นสีขุ่นนะ หรือว่าเป็นสีพวกแบบน้ำโคลนอะไรพวกนี้ไม่ใช่นะครับ ส่วนถ้าเกิดน้ำยาหล่อยงหล่อเย็นอะไรพวกนี้อยู่ในขีดที่ แม็กซ์ นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นตัวน้ำมัน power นะครับ น้ำมันเบรก มีเต็มเปี่ยม เอ บี เอส ใช้งานได้ตามปกติเหมือนเดิม นี่คือการเช็คสำหรับตัวเครื่องยนต์ดีเซล แบบง่ายๆนะครับ ส่วนอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดเราอยากจะเช็คเนี่ยต้องเอารถไปลองขี่ แต่ตรงนี้ครับสำหรับอย่างคุณลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัด พี่ๆมั่นใจอ่านไหม พี่ๆเชื่ออ่านไหม พี่ๆมั่นใจในคำพูดตรงนี้หรือไม่ ถ้าเกิดพี่ๆไม่มั่นใจอ่านขอเวลาแค่หนึ่งวัน หรือสละเวลามีค่ามาให้แค่ครึ่งวันก็ได้ หรือหนึ่งชั่วโมงก็ได้ ถ้าเกิดรถมันโอเค ตกลงปรงใจอะไรพวกนี้อยากจะจัดไฟแนนซ์ไปเลย แต่ไม่ได้หยิบเอกสารติดมือมาไม่เป็นไรครับ บัตรประชาชนใบเดียวจบรู้ผลภายในหนึ่งชั่วโมง แค่นั้นง่ายๆ ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับ อย่างที่บอกไปครับ เราต้องการขายคันนี้ให้ไวที่สุดสำหรับในเดือนพฤษภาคม สามสิบเอ็ด วันหลังจากนี้ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ไม่รู้ว่ารถจะอยู่ถึงวันไหน ตรงนี้เราไม่สามารถตอบได้ แต่ปัจจุบันตอนนี้ถ้าเกิดคุณลูกค้าที่ดูใน YouTube จะได้เปรียบกว่าชาวบ้านเขาเยอะ เพราะว่ามันจะเป็นการ on air ในการเริ่มต้นเดือนใหม่ นี่คือวันที่หนึ่งพฤษภาคมวันที่อ่านทำคลิปนะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกทีนึงว่ามันจะอยู่ได้ถึงกี่วันกี่เดือนกี่ปี ไม่รู้แหละ หรือไม่แน่ถ้าเกิดมีการ on air หลังจากนี้ไปแล้วอาจจะมีคนมาสอยไปเลยก็ย่อมเกิดขึ้นได้นะครับ เน้นย้ำเลยว่าต้องการขายและปล่อยให้ไวที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ อยากจะรู้สถิติของการซื้อเหมือนกัน อยากจะรู้พื้นฐานของคุณลูกค้าเหมือนกัน ว่าเขาต้องการไหมแบบนี้ เขา happy ไหมกับไมล์ไม่เกินหมื่นแบบนี้ที่เป็นตัวเพลาลอย ตรงนี้ต้องรีบตัดสินใจครับ มันไม่ใช่เรื่องที่ควรพลาดนะอันเรียนให้ทราบตามตรงแบบนี้ คราวนี้เนี่ยตัวด้านข้าง ไฟอันติดหมดแล้ว มันจะสะท้อนลงมากับตัวรถพอดี เพราะนั้นเนี่ยสีด้านข้างเราจะเห็นได้อย่างชัดเจนเลย ถูกต้องไหมครับ เราจะแบ่งเป็นตัวช่องไฟ หนึ่ง สอง และสาม ไอตัวกระบะท้ายเนี่ยมันมีการถอดอยู่แล้ว ถามว่าอะไร เพราะว่ามีการดามกระบะ กระบะท้ายก็ต้องมีการถอด ถูกต้องไหมครับ ส่วนสำหรับแก้มหรือว่าแผงข้างประตู สีเดิมสวยเสมอกันจรดทั่วทั้งคัน เดี๋ยวก็จะมีการขัดสีเคลือบผิวตัวรถให้ครับ มีการลงน้ำยาดำให้ ถ้าเกิดมันจวนตัวจริงๆเดี๋ยวอันมาทำให้เอง ไม่ต้องซีเรียส และก็ไม่มีค่าใช้จ่ายด้วย ทำให้ด้วยความจริงใจนะครับ ส่วนสำหรับตัวด้านในก็จะมีการทำความสะอาด แผ่นรองพงแผ่นรองพื้นกระดาษรองพื้น เหมือนกับเราเข้าไปใน car care สักที่หนึ่งเขาก็จะมีรองแบบนั้นมาให้ อันนี้เราดำเนินการให้เรียบร้อยทั้งหมดนะครับ ส่วนสำหรับตัวล้อแม็กเนี่ยคู่หน้า ห้ารูอันเลือกใส่เป็นเวล เจ พี Racing ตัวนี้เป็นงานใหม่ ก้านคมคมงานเทพๆ แตกดุ้งเปลี่ยนได้เลย เดี๋ยวเปลี่ยนให้นะครับ ออฟลึกๆ ห้ารูตัวเก้าครึ่ง พร้อมยาง สองหกห้า สี่สิบ อาร์ สิบแปด เบิกใหม่ ข้างหน้ามีการจัดทรงตัดสปริงนิดนึงก็ประมาณ สาม นิ้วสอด อันนี้คือทรง standard เลย สวย happy มีความสุขกันทุกคนในการซื้อรถในการออกรถนะครับ ให้ให้สินค้าเนี่ย ถามว่ามันขายตัวมันเองได้ไหมมันขายตัวมันเองได้นะครับ แต่นี้อย่างที่ผมบอกว่าอาจจะมาเสริมในเรื่องของความน่าซื้อให้อีกหนึ่งประเด็น ต้องการเน้นเลยว่าต้องการขายคันนี้ให้ไวที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เพราะว่ารถมันใหม่มาก ในอนาคตจะมีแบบนี้อีกหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้ อันกะคาดคะเนทุกอย่างไม่ได้ แต่ปัจจุบันนี้อันมีอันก็ต้องการขายให้ได้มากที่สุด เพราะว่ารถแม่งดีมาก ลองมาดูก่อนครับ ไม่ดีจริงไม่ต้องซื้อก็ได้ ไม่ดีจริงด่าเลยก็ได้นะครับ ส่วนคอกเนี่ยจะเป็นตัวแซมเลดได้สี ไม่ใช่ไทเทนะ ถ้าเกิดอันไหนบอกว่าไทเทคือไทเท อันนี้มันต้องแยกกันอย่างถูกต้องนิดนึงครับ บางทีเราเห็นสีแบบเนี้ยใครก็บอกว่าไทเท เขาไม่ได้บอกว่าไดสีถ้าเกิดให้พูดให้มันถูกต้องคือไดสีเหมือนไทเทเนียม มันต้องบอกแบบนี้ เพราะว่ามันเป็นตัวเลด นะฮะ เลดเนี่ยสามารถไดสีให้เป็นแบบนี้ได้แต่ถ้าเกิดเป็นอลูมิเนียมไม่ได้ มันคนละอย่างกันนะครับเพราะนั้นตรงนี้คือจะเป็นเลดไดสีไม่ใช่ไทเทเนียมถ้าเกิดไทเทเนียมมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่ถ้าเกิดเราจะดูด้วยตาเปล่าว่านี่คือไทเทแท้หรือว่าเป็นเลดไดสีเนี่ยอันนี้มันก็จะมีในเรื่องตัวน้ำหนักให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับคราวนี้สำหรับตัวด้านในฮะพี่ๆครับ สองจุดสี่ มีแอร์แบ็กสามใบมีจอทัชสกรีน ออปชั่นถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานสำหรับคนที่เพิ่งเล่นรถหรือต้องการรถตอนเดียวที่มีฟังก์ชันในการใช้งานที่ดีกว่ารุ่นอื่นแนะนำ Revo Android Auto Apple CarPlay เชื่อมต่อ Bluetooth นะครับ Airbag สามใบเกียร์ธรรมดาแบบหกสปีดไฟฟ้าหมดแล้วเบาะหกสิบต่อสี่สิบสวยๆใหม่ๆเนียนๆครับ ไร้ตำหนิไร้ที่ติ ไร้การใช้งานเยอะถ้าเกิดมีคิวงานวิ่งหรือว่าอะไรพวกนี้อย่างพวกนี้มันจะสะท้อนกลับมาเลยนะฮะว่าส่วนตัวเราดูเรายังอยากได้เลยแต่ก็ต้องบอกว่ามันเป็นอีกหนึ่งอย่างที่เราดีใจเพราะว่าเราได้รถที่มันเป็นรถป้ายแดง อันนี้คือมันเห็นกันได้อยู่แล้วถูกต้องไหมครับ ส่วนคราวนี้ไฮไลท์นะฮะช่วงล่างตัวนี้เป็นเพลาสร้างโอ้โห แม็กกระทะสิบห้างานใจแอนฝั่งละ สองจุดห้า ตันนะครับยาง เอ็กซ์ ซี ดี ปียี่สิบสองดอกนี่แทบจะไม่มีการใช้เลยนะฮะเหลือเต็มๆเป็นแม็กกระทะแต่ตัวนี้เป็นก้านยกนะครับแล้วก็ ล็อกคอกจะเป็นตัวปีกนกแซมเลดมีให้ครบทุกชั้นนะครับสี่ชั้นมีให้ครบจะเป็นตัวล็อกแบบสองรูส่วนสำหรับตัวจับด้านท้ายก็จะเป็นเลดไดสีเหมือนกันนะฮะฝาท้ายเดิมครับรถไม่เคยมีการโดนชนท้ายแน่นอนโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบ กระบะบนล่างมีการดามแล้วลองสังเกตจากตัวแม็กไลเนอร์นะถ้าเกิดเขาดามมาแบบไม่สวยหรือว่าดามมาแบบไม่ดีนะหรือว่ามันอาจจะมีปัญหาอะไรอยู่ใต้แม็กไลเนอร์เนี่ยนะครับมันจะบวมเหมือนกับหลังเต่าแต่ตรงนี้ก็คือเนียนเรียบเสมอกันเลยใส่ตะกงตะกร้ากล่องพัสดุอะไรพวกเนี้ยคือมันจะเรียงได้เป็นลำดับไม่มีการเผยอนะครับอันนี้คือจะเป็นในทรงประมาณนี้แล้วก็กันชนด้านท้ายครับเป็นสแตนเลสได้สีมีชื่อร้านนะ อันนี้เขาไม่ได้เป็นผู้สนับสนุนหรือว่าสปอนเซอร์นะครับแต่บอกก่อนว่าเราได้ของพี่คนเนี้ยมาเยอะ และโคตรเฟี้ยวเฟี้ยวทุกคันนะครับช่างแมวสุพรรณนะครับส่วนช่วงล่างเนี่ย ตัวนี้จะเป็นแหนบสิบหกมิล เห็นไหมฮะ ขนาดความหนาเนี่ยคือมันคุ้นตาเราดีอยู่แล้ว สิบหก มิลนะครับก็จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ฝั่งละเจ็ดแผ่นนะครับ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ สิบสี่ ชุดบนของเดิมโรงงาน หนึ่ง สอง สาม สี่ เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด แผ่น สองฝั่งก็ ยี่สิบสอง แผ่นนะฮะ ตัวสกีนะครับ มี กันหัวน็อตตัวผู้ขาด สันแหลกเต้าแหนบนะครับหูนึดหูยึดโช้คบนล่างนะฮะเรียงเป็นระเบียบสวยงามนะครับโช้คเป็นสีสันนะเสื้อเพลาใหญ่ รอยเชื่อมสวยนะครับเด่นๆเลยนะเดี๋ยวรายละเอียดตรงนี้เดี๋ยวให้กล้องอินเสิร์ตได้ดูอีกทีหนึ่งนะครับก็สำหรับอย่างพวกเนี้ย สองจุดสี่ ก็จริงนะครับสี่ประมาณสี่ตันเจ็ด สี่ตันแปดเนี่ยกำลังสวยเลยแต่ถ้าเกิดจะเอาให้แบบไปพุ่งปีอะไรอย่างพวกรีโว สองจุดแปด มันอาจจะเป็นไปไม่ได้เพราะว่าซีซีมันคนละอย่างกันหรือหรือนะครับถ้าเกิดเอาไปวิ่งร่วมใส่เป็นตู้ทึบ ใส่ได้นะ เอาคอกออก เปลี่ยนมาเป็นใส่ตู้และเราก็เลือกขนาดความสูงได้ทีเดียวจบเลย นี่คือ นี่คือ สองจุดสี่ ครับ ไมล์ แปดพัน โลเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนครับถ้าเกิดสนใจหรือว่ากำลังตามหาอยู่อันแนะนำเลยอย่างแรก add ไลน์มาหรือเป็นเบอร์โทรศัพท์สายตรงนี่คือละเอียดนะครับสำหรับตัวรีโวเพลาลอยนะ ออปชั่นมันอาจจะไม่ได้เยอะมากเพราะนั้นเราต้องไปเน้นในเรื่องตัวช่วงล่างที่เขามีการทำมาทำมาจากร้านไหนเป็นเพลาของอะไร ทุกอย่าง perfect นะฮะหรือว่าสวยตามเนื้อเรื่องหรือไม่ แต่สิ่งหนึ่งที่อันสามารถบอกได้นั่นคือมันจะถูกกว่าออกห้างป้ายแดงแน่นอนหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้นะครับขายราคาอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท Again please นะฮะคุณลูกค้าครับ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับพี่ๆคุยกันแบบพี่น้องราคานี้โคตรสุดนี่คือที่สุดของที่สุดแล้วละเอียดสำหรับตัวเพลาลอยเป็นแบบนี้เลยครับ เพราะนั้นถ้าเกิดดูแล้วสนใจ หรือว่ามีแผนที่จะออกตัวรุ่นนี้อยู่แล้วอันให้จองแค่สามร้อย พี่ๆฟังไม่ผิดนะฮะปียี่สิบสองไมล์ แปดพัน โลคันนี้อันให้จองแค่สามร้อยคราวนี้ครับออกเพลาลอยในเดือนพฤษภาคมก่อนวันที่ห้าพฤษภาคมเหลืออีกสี่วันอันมีของแถมให้ หนึ่งอันให้เงินทำทุนเป็นเงินสดกลับบ้าน ห้าพัน สองอันมีน้ำมันให้เต็มถัง สามอันมีช่วยผ่อนค่างวดหกเดือน สี่อันมีกล้องบันทึกหน้าหลังติดตั้งของดีที่สุดในตลาดตอนนี้แถมให้กับไปกับตัวรถเลยเพราะนั้นนี่คือเป็นวงกลมทั้งหมดสำหรับวันที่หนึ่งพฤษภาถึงห้าพฤษภาคมนี้เท่านั้น ใครที่เห็นนั่นก็ขอให้ขอให้โดนครับ ขอให้ซื้อ ขอให้โดน ขอให้ซื้อ ขอให้ได้ ตัวนี้แม่งดีที่สุดแล้วฮะ ไม่ได้เกินจริง ไม่ได้ยกมาเป็นที่หนึ่ง แต่นี่คือธงหลักสำหรับในเดือน ห้า นี้เลยก็ว่าได้ เพราะนั้นรีบติดต่อมานะครับ รถอยู่ไม่นานแน่นอน เดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกทีนึงว่า ใครจะได้เป็นเจ้าของนับเวลาตั้งแต่วันนี้เริ่มต้นได้ทันที และเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ